คืออย่างคนที่จะจูนรถยุโรปเนี่ยมันสามารถจูนอะไรได้บ้าง
ก็คือการใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปมี boost เพิ่มขึ้น คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยการที่เราจะเริ่มจูนเนี่ยเราควรจะทำให้พื้นฐานของรถอ่ะดีที่สุดก่อน
สวัสดีครับ ผมพีสี่ภาคครับ อินทรภูมิแสงดีจาก XO Autosport นะครับผม ผมก็อยู่บนรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ตอนนี้รถตัวนี้กำลังเป็นกระแสเลยครับ เพราะว่าเป็นตัวที่สามารถทำความแรงได้ง่าย ตามสไตล์คน เอ็ก โอ ก็ต้องแต่งนะครับ ตอนนี้เราจะมาพบกับ tuner นะครับ ซึ่งเราจะบอกว่าอย่าง ห้า ขั้นตอนการจูนเนี่ย ถ้าคุณไม่รู้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับ เราก็อยู่กันที่ MotionGarage นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับ tuner ที่ทำหน้าที่จูนรถยุโรปนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์อยู่มากเลยนะครับ มาไขข้อข้องใจกัน สวัสดีครับ
ผมออฟ MotionGarage ครับ
ก็ออฟเนี่ยก็จะเป็น tuner ของทาง MotionGarage นะครับ ซึ่งผ่านประสบการณ์ของรถยุโรปมาเรียกว่าเป็นประจำอยู่แล้วทำทุกวัน
ทำทุกวัน
คืออย่างคนที่จะจูนรถยุโรปเนี่ยมันสามารถจูนอะไรได้บ้าง
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราทำกันก็คือทำการจูนเครื่องยนต์
ครับผม
จูนเกียร์นะครับและอันนี้คือหลักๆที่ทำให้รถเราขับดีขึ้น
อ่า ครับผม stage แรกเลย
ก็คือการใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปเพื่อที่ปรับให้รถมี
ครับ
boost เพิ่มขึ้นปรับองศาไฟจุดระเบิดให้ดีขึ้น
ครับ
ปรับส่วนผสมน้ำมันให้ดีขึ้นรถเราก็จะแรงขึ้น
ครับ
การตอบสนองคันเร่งดีขึ้น คือเราอาจจะคุยกับลูกค้าว่าลูกค้าต้องการแบบไหน เราก็แบบอ่ะขอแรงขึ้นประมาณนี้นะครับ เราทำให้ตอบโจทย์เขา
อ่าอ่า
คือในการจูนเกียร์อย่างรถอันเนี้ยเรารู้ว่าเฮ้ยเราจูนได้ เรามันคือเรื่องของการปรับความเร็วในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ
อ่า
หรือการปรับให้เกียร์สามารถ
อืม
ถ่ายทอดกำลังแรงบิดได้เต็มที่ขึ้นหรืออาจจะเริ่มจากแบบเฮ้ยเราใส่เรื่องของอ่าเขาเรียกว่า
ครับ
cosmetic นิดๆหน่อยๆยังเริ่มเปลี่ยนล้อเปลี่ยนโช้คอะไรอย่างเงี้ยครับค่อยๆเสริมเข้าไปแล้วค่อยมาเรื่องของความแรงก็ได้
อ่า ถ้าเป็นคนที่ซื้อรถ used มาตรวจสอบไงครับว่ารถของคุณเหมาะกับการจูนหรือเปล่า
อย่างแรกเลยเราลองตรวจเปิดเช็คฝากระโปรงดูว่ามันมีคราบน้ำมันมีอะไรผิดปกติไหม
ครับ
อย่างที่สองเราเริ่มเสียบคอมพิวเตอร์ดูว่ามันมีอะไรสิ่งที่บ่งบอกถึงความผิดพลาด
อ่า ครับ
ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็สามารถปรับจูนได้ คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยการที่เราจะเริ่มจูนเนี่ยเราควรจะทำให้พื้นฐานของรถอ่ะดีที่สุดก่อน
อย่างน้อยเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยเข้ามาปุ๊บทำไมพี่ไม่จูนให้ผมอ่ะ พี่เอารถผมไปต้องไล่ผมไปเช็คนั่นนู่นนี่กี่รายการนั่นบางทีเช็ครถเนี่ยนานกว่าการจูนอีก
ถูกต้องครับ เพราะบางครั้งเนี่ยพอเราแกะมาเฮ้ยเราเจออะไรที่มันไม่อยู่ในที่ที่ควรจะเป็น เราต้องทำการตรวจเช็ครอบๆอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ แล้วก็ยิ่งพอไปความแรงมากขึ้นแต่เครื่องไม่สมบูรณ์เนี่ยโอกาสที่จะพังมีสูง
ถูกต้อง
ครับ การจูนเนี่ยต้องระวังอะไรบ้าง
เราต้องทำให้อยู่ในกรอบสำคัญที่สุดเลย เราจะต้องไม่ขายฝัน เราต้องรู้ก่อนว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ สมมติรถผมสองร้อยม้า ผมอยากได้พันม้า อันนี้เป็นไปไม่ได้ครับ ในแบบเงื่อนไขของการจูนแบบรถ standard นำเสนอจุดที่เหมาะสมที่สุดกับรถคันนั้น
ผมเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าดูพื้นฐานรถก่อน อย่างบางคนเฮ้ยซื้อซื้อรถพื้นฐานที่แบบราคาไม่สูงมากมา โอเค ถ้าเกิดจูนให้ขับสนุกในในแบบของเขาอะได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แรงม้า target สูงปุ๊บ แนะนำว่าให้เพิ่มตังค์ไปซื้อรุ่นใหญ่ ซึ่งมันแรงอยู่แล้ว ต่อยอดได้ง่ายกว่า
ใช่
แล้วก็เรื่องของการเพิ่มอุปกรณ์อย่างเช่นอ่ะบางคนอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนอินเตอร์อย่างพวกท่ออินเตอร์ พวกนี้ท่อไอเสีย มันก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ มากมายเลย
มันเคยมีเคสที่ลูกค้าไปทำไปเปลี่ยนถ้อยเสียมาเสร็จแล้วเนี่ยทีมช่างสลับตำแหน่งรถจนระเบิดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่รถยุโรปเขาจะแบบกำหนดมาเลยว่าสายเนี่ยมันจะตึงได้แค่แค่เนี่ยถ้าอยู่ตรงช่วงนี้คือมันจะไปตรงนี้ไม่ได้งั้นแปลว่ามันถูกบังคับแล้วว่าเราจะใส่ถูกต้องแน่นอนแต่ยกเว้นบางรุ่นที่มันมีอยู่ข้างๆกันมันอาจจะบนล่างได้ซึ่งไอการที่เราใส่บนล่างสลับกันเนี่ยมันทำให้รถมีปัญหาได้
อ๋อครับ ครับ เราจูนรถอะไรเรียบร้อยแล้วความแรงสมใจอยากแล้วการบำรุงรักษา
การบำรุงรักษาของเราเนี่ยคือเราก็จะบอกลูกค้าว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุก เจ็ดพันห้าร้อย กิโลถึง หนึ่งหมื่น กิโลการที่เราทำรถให้แรงขึ้นเนี่ยโดยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะขับไม่เหมือนเดิมแล้วถามว่าเฮ้ยรถ standard เนี่ยเดี๋ยวนี้มาตรฐานเขา หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลแต่ว่าเราขับไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะเราก็ควรจะร่นระยะทางตรงนั้นลงมาหน่อย
ก็คืออาจจะใช้ของที่มีมีเกรดสูงขึ้น
อ่าได้อย่างนี้ก็ดีครับจะเพื่อเป็นการปกป้องเครื่องยนต์
ครับ
ให้ดีขึ้น
ส่วนสำคัญเลยนะครับว่าอย่างรถพวกนี้ก็ต้องการน้ำมันที่มีความสะอาดนะครับพวกน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีการเติมสาร additive อันเนี้ยมีผลจริงไหมครับ
มีผลจริงครับเพราะว่าลองถอดคอยดีออกมาซึ่งรถลูกค้าที่ใช้น้ำมันประเภทนี้ที่ห้องเผาไหม้มันสะอาดกว่าปกตินะนั่นหมายความว่ารถที่ห้องเผาไหม้มันสะอาดอย่างเงี้ยครับมันทำให้รถมันแรงกว่ารถปกติได้
ครับ แล้วก็มีเรื่องของ catalytic นะครับเห็นออฟบอกว่ามันมีผลจริงๆ
ใช่ครับ มันจะทำให้ตัว catalytic เนี่ยสะอาดสามารถใช้ได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิมแล้วก็รถก็ตอบสนองได้ดีครับ
ถ้าทุกอย่างมัน flow มันสะอาดปุ๊บเซนเซอร์จับปุ๊บเฮ้ยมันสะอาดนี่หว่าก็ปล่อยทุกอย่าง
ปล่อยพลังเต็มที่
นะครับผมใช่แล้วครับน้ำมันคาลเท็กซ์เทครอนเป็นน้ำมันคุณภาพระดับโลกน้ำมันเนี่ยก็จะมีสารเทครอนซึ่งเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพเกรดพรีเมียมคุณภาพระดับโลกอันนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของคาลเท็กซ์เท่านั้นนะครับประโยชน์ของสารเทครอนก็คือช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์ส่งผลต่อรถสามข้อคือสะอาดขึ้นแรงขึ้นประหยัดขึ้น แปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์เนี่ยมีกำลังเหลือเฟือเราเหยียบคันเร่งน้อยเครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับมันก็จะประหยัดขึ้นต่างจากรถที่ไม่สมบูรณ์มันจะไปนี่ต้องเค้นต้องเหยียบต้องกระแทกคันเร่งตลอดเวลาแล้วรถก็ไม่วิ่งอันนั้นน่ะกินโดยเปล่าประโยชน์แน่นอนคาลเท็กซ์เทครอนทั้งแรงทั้งประหยัดพิสูจน์ชัดได้ทั้งคู่บางคนอาจจะฟังบอกเอ้ยเราไม่ได้ขับรถจูนเราไม่ได้ขับรถแบบยุโรปหรูหราอะไรเราขับรถทั่วๆไปเนี่ยถามว่าแล้วเติมน้ำมันพวกนี้มีผลไหมครับ
มีผลครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือเราเริ่มรู้สึกได้ตั้งแต่ที่เราขับรถออกจากปั๊มแล้วเฮ้ยน้ำมันที่ดีมันคันเร่งเราเบาเท้าขึ้นนะพอเราขับไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะอยากเร่งแซงเนี่ยมันเร่งแซงได้ง่ายกว่าเดิมอันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นรถจูนเลยคือขอแค่น้ำมันที่ดีเนี่ยรถก็ตอบสนองได้ดีขึ้นแล้ว
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณออฟมากนะครับที่มาให้ความรู้นะครับในเชิงเรียกว่าแบบ
ครับ
อ่าเราพูดกันจริงๆเลย มีตัวเลขมีข้อมูลที่ต่างต่างๆยืนยันนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ขอบคุณมากครับ และสำหรับคนที่อยากเพิ่มสมรรถนะแบบง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถจูนก็ได้ อาจจะเลือกเติมน้ำมันคุณภาพสูงที่ช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์ โดยเฉพาะน้ำมันที่มีสารเทครอนที่ช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์ได้อย่างล้ำลึกถึงภายใน รู้สึกเหมือนใหม่ทุกครั้งที่เติม นอกจากความแรงที่ได้แล้วเนี่ยก็ยังได้ความประหยัดรวมถึงการรักษาเครื่องยนต์ในระยะยาวอีกด้วย ผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มาแล้ว ผมเองก็พิสูจน์แล้วเช่นกัน คาลเท็กซ์ เทครอน แรงประหยัดพิสูจน์ได้ไปได้ไกลกว่า แปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ